เราแทบไม่รู้ฉากของฝ่ายกลุ่มผู้ปกครองของระบบเก่าเลยนะครับในฉากของการเกิดเหตุการณ์ 24 มิถุนายน เพราะฉากเหตุการณ์ 24 มิถุนายนเป็นการบันทึกจากสายตาของฝ่ายคณะราษฎร
มันมีรายงานชิ้นหนึ่งนะ เข้าใจว่าตกไปถึง เสนาบดีกระทรวงมหาดไทยคือกรมพระนครสวรรค์วรพินิจ
ท่านรับสั่งโอ้ยนี่มันนักเรียนเยอรมันทั้งนั้นเนี่ย ก็ฉันนักเรียนเยอรมันเนี่ยใครไปจะมาบอกกับฉันได้
ผมคิดว่าวันเกิดเหตุจริงเนี่ยคนไม่รู้หรอกว่ากลุ่มพระกำแพงหนีได้หรือหนีไม่ได้
ในหลวงรัชกาลที่7อยู่ไหนตอบอยู่หัวหิน
ปกติของท่านนะครับท่านใช้ชีวิตที่วันหยุดหรือวันพักผ่อนอยู่ที่หัวหิน ท่านก็ รับรายงานนะ
กำลังทำอะไรอยู่กำลังส่งกอล์ฟ
ถ้าอยากตัดไปที่ฉากนั้นก็ต้องตีกรอบเลยแหละ กล้าทำไป
ข้าราชการนายทหารส่วนใหญ่ที่อยู่ที่นั่นอยากให้ท่านสู้ ท่านคิดว่าปราบพวกนี้ไม่ยากหรอก
ถือว่าท่านเนี่ยหวังดีกับประเทศชาติมากกว่านะ ถ้าท่านจะยึดอำนาจของตัวท่านเองเนี่ยท่านยอมให้สู้เลยก็ได้ ก็ นองเลือดกันไป แล้วก็การเปลี่ยนแปลงการปกครองล้มแน่นอนเพราะว่ากลุ่มผู้เปลี่ยนแปลงการปกครองไม่ได้มีอำนาจจริง ไม่ได้มีกำลังจริง มาจากการที่หลอกกันมาด้วยส่วนหนึ่ง